เดี๋ยวเราจะมาลองตัว benchmark นะครับของตัว Wukong นะหงอคงนะที่มันจะออกในวันที่ 20 นี้นะครับผมมาดูสเปคคอมของลุงแมวก่อนนะครับ อันนี้เป็นตัวใน Steam นะครับท่านผู้ชมอยากจะลองเล่นไปดูกันได้แล้วอยากจะดูกราฟิกด้วยนะครับ เกมนี้เปิดให้ Pre-order บน Steam แล้วนะครับผมถ้าบน Steam เนี่ย 1,799 นะก็ 1,800 เนอะแล้วก็บนตัว Play 5 อยู่ที่ 2,022 บาท นี่เป็น 21:9 ที่ลุงแมวเห็นนะครับ เราปรับเป็น 3,000 เนี่ย จะได้ไม่โหดมากนะครับ ตอนนี้รันอยู่ที่ 380 กว่าคูณ 1,400 กว่านะ ก็ลื่นๆอยู่นะครับ 80 fps แต่ว่าไม่ได้เป็น Super Ultra Wide ลงมาซูมเข้ามานะ เป็น 21:9 นะครับ ไม่ใช่ 32:9 ก็ถือว่าสวยงามทีเดียวนะ สวยงามทีเดียว ก็อาจจะไม่ได้แบบโว้ว้าวสุดยอดนะครับ แต่ก็ถือว่าโอเค 75 FPS เนอะ น้ำเนี่ย ก็รู้สึกถึงความใสนะ แต่ไม่แน่ใจว่าอันนี้มันว้าว อันนี้คือเล่นนี้มันได้อย่างนี้เลยป่ะ <laughs> เริ่มมีความสงสัยนะ โอ้ สวยอยู่ สวยอยู่ครับ สวยละ เมื่อกี้เริ่มเฉยๆ พอผ่านตัวหมาจิ้งจอกเมื่อกี้ไปนะ เริ่มรู้สึกว่าน้ำมันใสละ สวยสวยสวยอยู่นะครับ แล้วก็เฟรมของลูกแมวเนี่ย 67 70 มีเฟรมกระตุกนิดหน่อยเนาะ ก็ถือว่าโอเคสำหรับลุงแมวนะ ถ้าเล่นเกมบน PC นะครับ 21:9 หรือ 32:9 ความละเอียดเกือบ 4K เนี่ย ได้ frame rate เกิน 60 ขึ้นไปนี่ก็ถือว่า happy เพราะว่าคอมลุงแมวมันไม่ได้โหดมากเนาะ โอ้ ก็ถือว่าโอเคเลยนะ สวยอยู่ สวยอยู่นี่ดูน้ำสะท้อนนะครับผม ตัว น่าจะเป็นเหมือนศาลเจ้าหรือวัดเก่าใช่ไหม โอ้รายละเอียด ดูตัวหญ้านะ ตัว โอ้ สวยแหละ สวยแหละ ถ้าเล่นแล้วได้อย่างนี้จริงๆนี่ก็ถือว่าน่าประทับใจนะครับ ตอนที่ตัวละครเราเดินนะ มันจะเป็นประมาณนี้หรือเปล่า อันนี้น่าสนใจมาก น่าสนใจ เฮ้ย สวยเลย โอ้ ดูใบไม้ ใบไม้พัดเนี่ย ลมพัดแล้วใบไม้มันปลิวเนี่ย มันมีความเหมือนกับเห็นตัวใบไม้เป็น เขาเรียกอะไร เป็นชิ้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 นอยู่บ้างนะครับ แต่ว่าถามว่าได้บรรยากาศเหมือนภาพเขียนจีนไหมนี่ก็ได้อยู่นะ จบแล้วนะครับ แหมหลอกล่อกันสุดๆเนาะ 77 FPS นะครับผมปรับ เป็นตัวนี่นะ เดี๋ยวลองซูมเข้าไปดูกันนะ ปรับเป็นตัวborderless เนาะ ปรับ high หมดนะครับ ปิด ray tracing เปิดเป็น FSR ด้วยนะ เปิด frame generation นะครับผม อันนี้เป็นแบบระดับvery high นะ ลองดูว่าได้ไหมนะ มันก็ ดูคมชัดขึ้นกว่าเดิมนะ frame rate ที่ 52 นะครับ 54 ซึ่งสำหรับลุงแมวไม่ค่อยโอเค คือ ลุงแมวพอใจที่ frame rate 60 ขึ้นไปเนาะ ก็แต่ก็สวยดีนะ ก็สวยดี ก็เกือบเกือบ60 นะ ก็น้ำตอนแรกที่รู้สึกว่ามันไม่ค่อยสวยอะ่ะ พอมาเป็น ตัว very high เนี่ยก็สวยขึ้นนะครับ แต่ก็รู้สึกได้ถึงความเฟรมหน่วง นิดนึงแหละ นิดนึงนะครับ จริงๆ 51 กับ 60 เนี่ย บางทีเราก็ไม่ได้รู้สึกมากแต่มีความหน่วงนะ รู้สึกได้นะครับ ความหน่วงนิดนึงนิดนึง โอ้ผ่านตัว หมาจิ้งจอกเมื่อกี้นี่หน่วงเยอะเลยนะ แล้วก็แต่มันก็จะมีความคมชัดมากขึ้นนะครับ โอ้ เสียดายเนี่ย ตอนนี้เหลือ 48 แล้วเนาะ 47 โอ้ หน่วงเลยหน่วงเลย 40 กว่าเลย ซึ่งไอ้ frame rate ประมาณเนี้ย ถ้าเราเล่นเกม action นะลุงแมวว่า ไม่ค่อยไหวเท่าไหร่นะ มันก็ต้อง 60 เนาะลื่นๆตาอาจจะไม่ได้ ต้องสวยมากๆเนาะก็ได้ประมาณนั้นก็โอเคแล้ว เพราะว่าเราเล่นอยู่บน resolution 3K นะ แล้วก็มันปรับเป็นอย่างอื่นไม่ได้นะครับ คือปรับเป็น 1080p บนเนี้ยมันไม่ได้นะยกเว้นว่ามันจะยอมแบ่งจอเป็น 2 ส่วน เปิดโหมดแบ่ง 2 จอ แต่ว่า ก็ไม่อยากให้มันอยู่ตรงกลางครับ รู้สึกว่ามันสวยดีนะ ก็น่าจะโอเคอยู่นะ สวยอยู่ครับ สวยอยู่ยอมรับว่า ในภาพรวมเนี่ยถือว่า สวยทีเดียวเนาะแต่ก็ต้องไปดูต่อว่า ในเชิง gameplay อื่นใด ขออย่าให้ยากแล้วกัน ก็ เอาแค่ประมาณถ้าเป็นประมาณน้องอีฟอ่ะน้องอีฟนี่ได้อยู่นะครับ เล่นเพลินๆ หรือว่าประมาณ Ghost of Tsushima ได้จะยอดเยี่ยมมากนะ แต่ว่าท่านผู้ชมบอกว่าประมาณ God of War Ragnarok นี่ก็ได้ดูมาเล่นจนจบเลยนะครับ God of War นะมันสุดยอดมากเนาะแต่ว่า ถ้าไปประมาณสายโซนี่ก็ไม่ไหวนะ เราเรียกร้องเราร้องขออย่าโซ พี่ขอก็อยู่ที่ 52 fps นะครับ ไม่โอเคนะสำหรับลุงแมวถือว่า very high นี่ไม่ผ่านนะ